เอาละครับวันนี้เราก็จะมาถ่ายคลิปเล่น ตอนตี 11ถ้าใครดูอยู่ ก็นี่ฮะ นี่คือรถ ที่บ้านพ่อผม ถ้าใครอยากเห็นรถของผม ก็คอมเมนต์มาในคอมเมนต์ได้ นี่คือสภาพห้อง จะถ่ายมุมตรงนี้ก่อน นี่ และนี่คือ หมีน้อย ที่โคตรดื้อ ที่ครับผมที่หมีน้อย และเกตผมก็รู้เช่นเคยเจ้านี่ครับผมหมีน้อย เอ๊ะ ผมบินได้ บิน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  ผมตกเหว ผมตกเหวผมตกเหว และนี่คือเน่า ที่เป็นเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ นี่แล้วก็ขาด้วย และ นี่คือรถ ที่ราคา400 บาท และนี่คือรถ ที่ราคา400 บาท และนี่คือรถที่ราคา มันคือเฟอร์รารี่ ลาเฟอร์รารี่2คันสีแดงกับสีดำ ซึ่งราคา40 บาททั้ง2คัน ช้ามันอาจจะดูแปลกๆมาหน่อยเพราะว่ามัน ไม่มีรีโมท และคันนี้ก็ราคา10 บาท จากฮอตวิว นี่ Hot Wheels ให้รู้ไปเลยว่านี่คือ Hot Wheels เห็นไหมครับนี่คือ Hot Wheels แล้วทุกคนเห็นแล้วก็นั่นแหละฮะ มันคือ ชาร์จซึ่งผมทำก็ตก แล้วนี่คือรถจากบิตเตอร์ DIY คันละ80 กว่าบาท ปิดด้านหลังได้ นี่ และนี่คือรถ ที่ เป็นรถ1:18ฝากระโปรงคาร์บอนที่ ขโมยมาจากของพ่อ นี่ คือเครื่องยนต์ สปอยเลอร์คาร์บอน เก็บออกเก็บก่อน เอาล่ะ
จริงๆแล้วควรจะ10,000
นี่เฟอร์รารี่
อันนี้คือหลอดไฟไดหมึกนะครับซึ่งอันนี้ยังเล็กอยู่มันจะมีใหญ่กว่านี้ประมาณ3 เท่าด้วย
นี่คือรถที่ไปพบมา
มันจะเป็นไฟไดหมึกไง
ผมมาแต่ง GT สีดำ ขอโทษด้วยมันไม่ใช่ผมมาแต่ง มันคือฟอร์ด GT และแลมโบ คันนี้มีลูกเล่นด้วย
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดูอาจจะแบบดูไม่คิดเนาะมันดูอาจจะไม่เกลียดกัน
นี่ มีไฟ แล้วก็มี ใช่ฮะ มันก็คือไอน้ำ แล้วมันมีสปอยเลอร์ที่เปิดปิดได้ด้วย
จะเติบโตมาเจอสภาวะอะไรต่างๆก็กลายเป็นคนไม่ดีอยู่ดีมันไม่เกี่ยวกับว่าไอ้แป้งตกหน้าผากพี่ปูแล้วกลายเป็นคนไม่ดีอ่ะมันแล้วแต่บุคคลเว้ย
นี่คืออุปกรณ์ นี่คือรถที่พัง นี่คือ GT ไปดูโคตรฟิ่ง เอาล่ะคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องเราด้วย บ๊ายบาย